มั่นใจว่าที่นี่โอเคที่สุดแล้วเป็นแฟนตัวยงของโรงพยาบาลเอเชีย สวัสดีค่ะ ไอซ์ว่าที่ร้อยตรีหญิงฉัตรวีโชติกิจวัฒนานนท์ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ มาปรึกษากับคุณหมอในเรื่องของการปรับรูปหน้าปรับรูปหน้าค่ะ ยุบโหนกแก้ม ตัดกรามแล้วก็กรอกรามค่ะ อาจจะมีทำคางด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไอซ์ได้ติดตามทาง Facebook แล้วก็เป็นแฟนตัวยงของที่ทางโรงพยาบาลเอเชียอยู่อะค่ะ ก็ติดตามผลงานของคุณหมอมาเรื่อยๆ ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ให้การบริการต้อนรับดีมากเลยค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่แบบชัดเจน เพื่อนๆคนไหนสนใจทำศัลยกรรมปรับรูปหน้าสวยๆนะคะ ที่นี่โรงพยาบาลเอเชียเขาได้รับมาตรฐาน เจ ซี ไอ ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่ไอซ์ปรับรูปหน้าจากกับคุณหมอแล้วว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปฝากติดตามด้วยนะคะ